สวัสดีนะคะ ท่านประธานในพิธีนั่นก็คือ ท่านศักดาการมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ
นาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ โดยในการดำเนินการที่ผ่านมา ได้ส่งเสริมการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ ในพื้นที่เขตประกอบการอุตสาหกรรม สวนอุตสาหกรรม และชุมชนอุตสาหกรรมในพื้นที่นำร่อง เก้า แห่ง หก จังหวัดได้แก่ เขตประกอบการอุตสาหกรรม ไอ อาร์ พี ซี เขตประกอบการอุตสาหกรรมเหมราชระยอง ชุมชนอุตสาหกรรม ไอ พี พี จังหวัดระยอง สวนอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ Industrial Park สวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์กบิน
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีพื้นที่อุตสาหกรรม ในที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด สาม พื้นที่ได้แก่ และพื้นที่อุตสาหกรรมรวมกัน ยี่สิบ แห่ง ผลิตภัณฑ์เปิดขึ้นมาหลายหลายคนก็วันเสาร์อาทิตย์อุตสาหกรรมท่านจัดงานตรงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณแทนคนระยองครับ ว่าท่านจะมียุทธศาสตร์ด้านใดบ้างนะครับ ขอให้เพิ่มด้านเรื่องทำไงจะคัดกรองผู้บริหารโรงงานที่มี มี
พัฒนาภาคอุตสาหกรรมให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กลุ่มที่สองพื้นที่อุตสาหกรรมเดิมที่ได้มีการพัฒนาด้านอุตสาหกรรมได้เข้ามาดำเนินการสามพื้นที่ได้แก่ เขต
ในงานประชาสัมพันธ์เปิดตัวโครงการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศจังหวัดระยองและจังหวัดปราจีนบุรี ดำเนินงานด้านการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศในพื้นที่จังหวัดระยอง
เป็นการเปิดงานและที่สำคัญค่ะเรียนเชิญแมสคอตด้วยนะคะน้องน็อตกับน้องแมสซี่นะคะ สองหนึ่งค่ะ ปรบมือดังๆได้อีกเลยนะคะ นี่แหละค่ะถือว่าเป็นการเปิดตัวโครงการบนเวทีนะคะ นี่คือทุกยองนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดต้นแบบก็ว่าได้ค่ะ อาร์ พี ซี นะคะขึ้นรับมอบตราสัญลักษณ์อุตสาหกรรมเชิงนิเวศค่ะ เรียนเชิญ ชุมชนอุตสาหกรรม ไอ พี พี นะคะ คือคุณจรัญญาบุญเนินแต้อชิโอซี่นะคะ ขออภัยค่ะแหม ดิฉันก็อุตสาหกรรมนะคะ ก็เป็นตราสัญลักษณ์ที่ บ่งบอกการในเขตอุตสาหกรรมนะคะ ทั้งสามค่ะ แต่ว่าเรียนเชิญ